ทางด้านมังสีจักร
ไป
เขาผ่านมาทางด้านนี้
เฮ้ย
สายตาเขามอง
โอ้โห
อ๋อ
เห็นหญิงหนึ่ง
หอมสิง
ฮะ
เอา แสดงว่า ต้องมีใครส่งมาให้เราแน่เลย
แล้ว
เทวดา
แอบนัดใครไว้หรือเปล่า
ไม่ได้นัดนะ
จริงป่ะเนี่ย
ให้แปลกอุราตัวข้าตะลึง มองเห็น นางหนึ่ง ตรงหน้า
ขโมยตังค์ไหม
เอ้ยไม่ได้ ขโมยตังค์ไม่ดีเดี๋ยวขโมยหอมดีกว่า สวยซะด้วย
นี่หลับจริงหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนนางในฝัน เหมือนจันทร์บนฟ้า มันทำให้ข้า คลั่งไคล้ ผมจะแอบจูบหล่อน ตอนที่หลับ ตำรวจจะปรับเท่าไร
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
หอมสักก้อนหนึ่งอะ
และแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
อะไรอะ หอมก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีเดียวนะ
หอมไม่ได้
อะไรวะ ทำไมอะ
หอมได้ที่ไหนเร็ว
ทำไมหอมไม่ได้อะ
อย่างนี้ไม่ใช่สเปคของเรา
สเปคเราเป็นไง
นู่นต้องเคี้ยวหมากหน่อย
โอ้เดี๋ยวก็ปากแดงไปหมดหรอก
ดูให้ดีจะหอมนะดูให้ดีว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนใคร
ใครอะ
เออ ไง
อ๋อ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเลย
เหมือนใคร
น้องนุ่นเนชนก
เรามันตลกอีกแล้วมันติดตลกตลอดเลย
แล้วเหมือนใครอ่ะ
มันใช่ที่ไหนแล้ว
ไม่ใช่ไง
เออ
แล้วเหมือนใคร
ดำดง
ขออีกแก้วเหรอ
เรามาติดตลกให้แล้วอะ
เหมือนใครอ่ะดูไม่ออก
ดูให้ดีที่เรา
เดี๋ยว
เหมือนองค์ราชบุตรจันทร์ที่มา
เออ
โอ้ เป็นไง
แต่ว่าหน้านางตึงไปหน่อยนะ
หนังไปฉีดมา
ฉีดมาเหรอ
เออ
อะไรไอโบโบอะไรป่ะ
ไอ้โบโบไอ้จะถอกถอกอะไรนั่นแหละ
เหรอแล้วไม่ไปฉีดบ้างอะ
ไม่เอาอะไม่ชอบ
ทำไมอะ
เคยไปฉีดแล้วไปฉีดที่หน้าไม่รู้ไปถอกที่ไหน
เฮ้ย ไม่คุยด้วยแล้วเอ้ย
อะไรอ่ะ
หน้าเหมือนราชบุตรจันทิมาแสดงว่าต้องตรงอย่างที่โหรหลวงทักไว้
ใช่
นี่ต้องเป็นคนที่จะไปช่วยแผ่นดินพม่าใต้แน่ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพาแม่นางกลับพม่าใต้เลย
ไปแต่งตัวเป็นผู้ชาย
เออ หอมสักทีได้ไหม
ไอ้เรื่องนี้เราจะไม่ยุ่งแล้วกัน
เอาไม่หอมก็ได้ถ้างั้น
ไปเดี๋ยวช่วยอุ้ม
พาแม่นางกลับ
เดี๋ยวผมช่วยอุ้มมา
เดี๋ยวช่วยใช่ไหมมา
ไหวไหมแล้ว
และแล้ว
เดี๋ยว ลองก่อนว่าไหวไหม
เร็ว
มังสีจักรพร้อมด้วยเจ้ามังสีโจ๊ะ
มา
นะครับ
ฮึบเออ
เฮ้ย
ก็ช่วย
เดี๋ยว
สุมายาเพราะมีใบหน้า
ไหวไหมอ่ะ
มันหนักตรงไหนวะเนี่ย
ตา
เออ
ประคองพี่ยนต์หน่อย
เหมือนกับ
โอ้โห มาคุณเลย
ราชบุตรจันทิมา
ไป
จะพา